สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าสอนเราในฐานะลูกของพระองค์ให้ดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้อย่างไร คริสเตียน พระเจ้าพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ สอนเราให้มีทัศนคติอย่างไรในฐานะลูกของพระองค์ที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงเจ็ดได้บอกว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลาย ประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสามได้บอกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้พูดจากความขัดสนสิ่งใด เพราะข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในทุกสถานการณ์ ข้าพเจ้าเรียนรู้จักทั้งการเป็นอยู่อย่างถ่อมตนในยามทุกข์ยากลำบากขาดแคลน และความเป็นอยู่อย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ถึงเคล็ดลับที่จะพึงพอใจในทุกสภาพ ไม่ว่าจะอิ่มหรืออด ไม่ว่าจะมีเหลือล้นหรือขาดแคลน ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งทุกสถานการณ์ได้ผ่านทางพระคริสต์ผู้เสริมกำลังอยู่ภายในข้าพเจ้า และนี่คือเคล็ดลับในการพึงพอใจในยามสุขหรือยามทุกข์ก็ตาม ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิตบนโลกที่ตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่รักหรือสิ่งที่รัก ความเจ็บป่วย ความกระเสือกกระสน ดิ้นรนทำมาหากินที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยคำสาปแช่ง และแม้กระทั่งความเลวร้าย ความตายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่ก็ตาม แต่เราผู้วางใจในพระเยซูคริสต์ เรามีความหวังในพันธสัญญาของพระเจ้าที่แน่วแน่และได้เกิดขึ้นแล้วภายในร่างกายเรานี้ คือเรามีวิญญาณและใจใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลา เราจึงเฝ้ารอคอยที่จะได้สวมร่างกายใหม่ที่เหมือนพระเยซูคริสต์และจะได้อาศัยอยู่ในโลกใหม่ และสรรพสิ่งใหม่ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราทั้งหลายได้อยู่อาศัยในอภิสุทธิสถานในสวรรค์ที่ประทับของพระองค์ แบบเห็นพระองค์หน้าต่อหน้าตลอดนิรันดร์หลังจากหมดลมหายใจ นี่คือความจริงเกี่ยวกับความขัดสน ยากจน ในการทำมาหากิน ในการดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับท่าน คือ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ พระเจ้าอวยพรครับ